คุณผู้ชมดูแล้วจะตกใจนะครับว่านี่นะฮะคือการดีไซน์แล้วก็การเลือกเองของพี่ดำเองนะที่เป็นผู้บริหารนะไม่ได้เกี่ยวอะไรเขาไม่ใช่นักจัดสวนนะคุณผู้ชมครับโซนนี้เป็นยังไงบ้างพี่ดำออกแบบยังไงครับ
ครับ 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 โซนนี้ก็คือจริงๆแล้วก็เป็นเอ่อเขาเรียก vertical เป็นสวนแนวตั้ง
ครับส่วนแนวตั้ง
ก็ไม่มีความสามารถในการก่อสร้างก็จะมีจ้างทีมงานเนี่ยมาทำโครงเป็นไม้หมอนรถไฟ
ใช่ ครับ
แล้วก็
ทุกวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับขยะในห้องเราเนี่ยมีแต่จะเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะช่วงหลังโควิดนะครับพวกบรรจุภัณฑ์จากการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์หรือว่าพวกเศษอาหารเนี่ยมันมีปริมาณเพิ่มขึ้นเยอะมากๆถ้าเราไม่รู้จักการจัดการในการคัดแยกขยะที่ดีนะครับที่พักของเราก็จะไม่น่าอยู่และขยะเหล่านี้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดภาวะโลกร้อนอีกด้วยในช่วงสรรหานี้นะครับโบจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับพี่ทั้งสองท่านนะครับซึ่งเขาให้ความสำคัญในการจัดการกับพวกขยะนะครับรวมไปถึงเขาจะให้ความมั่นใจกับเราด้วยว่าขยะที่คัดแยกไปแล้วเนี่ยจะไม่ถูกนำกลับมารวมกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับพวกเขากันเลยดีกว่านะครับไปครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่ที่จะให้ความรู้กับเราทั้งสองท่านเลยนะครับท่านแรกนะครับผมคุณจิรศักดิ์แก้วอุบลนะครับ Recycling Business Director จาก SCG Packaging นะครับหรือว่าพี่บอยนั่นเองอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณภูเบศนะครับสำราญเริงจิตนะครับ Vice President นะครับ Customer Relationship Management จากชีวไทยหรือว่าพี่เบสนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวต้องขออนุญาตเริ่มจากพี่บอยก่อนเลยนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะทราบกันมากๆถึงความจำเป็นของการคัดแยกขยะ
ครับผม ครับ
มันจำเป็นยังไงครับพี่บอยครับ
ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ คือวันนี้เนี่ยปริมาณขยะเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ ส่วนหนึ่งก็เกิดพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับก็คือผู้บริโภคหันไปสั่งสินค้าออนไลน์มากขึ้นนะครับสั่ง
ครับ โห
food delivery มากขึ้น จริงเดี๋ยวนี้มันมีองค์กรหรือความร่วมมือต่างๆเนี่ยจะเข้ามาช่วยรับขยะดังกล่าวเนี่ยกลับไปบริหารจัดการเพื่อนำมาผลิตใหม่ได้นะครับ
ครับพี่บอยครับและโบเคยได้ยินคำว่า SCG Circular Way
ครับผม
อันนี้คืออะไรครับพี่บอย
เป็นแนวทางปฏิบัตินะครับเพื่อจะบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดหรือคุ้มค่ามากที่สุด
ครับ อืม แล้วแนวทางปฏิบัตินี้เนี่ยทาง SCG ได้ไปรณรงค์กับใครมาบ้างครับ
ก็จริงๆเราเราเริ่มต้นจากพนักงานนะครับแล้วหลังจากนั้นเราพยายามขยาย scope ไปโดยชุมชนโดยรอบนะครับ
ครับผม
เราเนี้ยเราพยายามถึง scope ที่ว่าเราพยายามจะนะครับให้สังคมโดยภาพรวมเนี่ยตระหนักถึงเรื่องนี้นะครับ
โหดีมากๆนะครับก็เรียกว่าเริ่มจากพื้นที่ใกล้ตัวของเราก่อน
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็ค่อยๆขยายวงกว้างออกไปนะครับมาทางชีวาไทยกันบ้างนะครับที่ได้ส่งเสริมนะครับสำหรับโครงการใช้ให้คุ้มแยกให้เป็นทิ้งให้ถูกนะครับมีการรณรงค์กับลูกบ้านยังไงบ้างนะครับคุณเบสครับ
ใช่ครับผม
ก็ชีวาไทยนะครับ เราสนับสนุนตั้งแต่ขั้นตอนการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางเลย เราได้ ออกแบบโครงการนะครับให้สนับสนุนการคัดแยกขยะอย่างถูกต้อง
อืม
เรามีจุดคัดแยกขยะทุกชั้นรวมถึงจุดคัดแยกรวมให้จัดเก็บได้ง่ายบริเวณหน้าโครงการด้วย
ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะมีการรณรงค์ให้ลูกบ้านเนี่ยใส่ใจเรื่องเกี่ยวกับการคัดแยกขยะมากขึ้นเราได้รับความร่วมมือจากทาง SCG ทำให้เห็นเลยว่าขยะที่คุณคัดแยกออกไปมันสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงการที่
อืม
SCG เข้ามาให้ความร่วมมือตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับ
อืม
ครับ
ต้องมาถามทางฝั่งคุณบอยบ้างแล้วนะครับว่าขยะที่แยกไปแล้วโดยเฉพาะขยะที่เป็นกระดาษเหล่านี้นี่แหละ
ใช่ครับ ครับผม
จะถูกนำไปทำอะไรต่อไปอะครับพี่บอยครับ
ครับผมก็จริง SCG Packaging เนี่ยจะเข้ามารับกระดาษนะครับที่มีการคัดแยกและเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับนำไปผลิตเป็นกระดาษใหม่ นะครับซึ่งเราเห็นจริงคือหลังจากผลิตกระดาษเนี่ยก็จะไปทำเป็น
อืม ครับ
shopping bag ไปทำเป็นกล่องบรรจุภัณฑ์นะครับอ่าหรือว่าจะทำเป็นเฟอร์นิเจอร์กระดาษแบบนี้นะครับอ่า
ครับ อ่า นี่ครับผมเรามีตัวอย่างมาให้ชมกัน
ใช่ครับ
นี่คือเก้าอี้
ใช่ครับ
ที่ทำมาจากพวกบรรจุภัณฑ์พวกนี้นี่แหละ
ใช่ครับผมใช่ครับ
แข็งแรงทนทาน
อ่า
น้ำหนักเบามากด้วยกล่องกระดาษเก้าอี้กระดาษ
ใช่ครับ
หรือว่าสิ่งที่นำกลับมารีไซเคิลใหม่พวกนี้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ยังไงต่อบ้างครับ
ของที่ได้จากทาง SCG มานะครับที่มาจากกระดาษรีไซเคิลเนี่ยเราก็จะนำไปมอบให้กับชุมชนรอบๆโครงการต่ออีกครั้งหนึ่งทำให้ลูกบ้านได้เห็นด้วยว่าขยะที่คุณคัดแยกมาส่งประโยชน์ได้จริงให้ต่อให้กับชุมชนแล้วก็คนภายนอกอีกด้วยครับ
ครับ อืม พูดแบบนี้แล้วคุณผู้ชมครับ อยากจะเห็นห้องแยกขยะของชีวาไทยแล้วแหละว่า ที่บอกว่ามีการคัดแยกขยะที่ถูกต้องเนี่ย มันเป็นแบบไหน พาเราไปชมแล้วล่ะครับ
ใช่ครับเชิญเลยครับ
ครับผม อ๋อ เรามาถึงแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ นี่คือห้องคัดแยกขยะนั่นเองนะครับ ก็จะแบ่งเป็น สี่ ห้องก็จะมีห้องขยะรีไซเคิล ห้องขยะทั่วไป ห้องขยะเปียก แล้วก็ห้องขยะมีพิษ และสำหรับการใช้งานจริงปฏิบัติจริงสำหรับลูกบ้านที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ลูกบ้านสามารถคัดแยกได้ตั้งแต่ต้นทางเลยแม่บ้านนะครับก็จะมีหน้าที่ในการนำลงมารวบรวมเพื่อ
อืม ครับ
ส่งต่อให้ทาง SCG หรือทางกทมต่อไปครับ
หลังจากนี้เราจะเรียกรถนะฮะ SCG นะครับ Packaging เนี่ย มารับขยะกระดาษเหล่านี้ไปได้ยังไง มีวิธีการยังไงอ่ะพี่เบส
ใช้เพียงแอปพลิเคชันในมือถือของเราเลยก็คือเราแค่กดแล้วก็จะมี
นี่ไง
คิว อาร์ Code ขึ้นมาครับเพื่อเรียกให้กับทาง
ครับ
SCG นะครับมารับขยะได้เลยครับพอเก็บขยะรวบรวมมาครับที่ประตูนะครับก็จะมี
อ๋อ
คิว อาร์ Code ที่ทาง SCG เตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วจะมีเจ้าที่ SCG อะครับมายิง คิว อาร์ Code เพื่อยืนยันตัวตนว่าเป็นโครงการจริง
ครับ
แล้วก็มีการชั่งน้ำหนักครับเพื่อให้เก็บขยะทั้งหมดนี้กลับไปรีไซเคิลครับ
อ่า
สุดท้ายแล้วนะครับ ต้องรบกวนพี่บอยนะครับเชิญชวนคุณผู้ชมเนี่ยให้เห็นในความสำคัญในการคัดแยกขยะกันหน่อย
ครับ อ่า
รวมถึงให้พวกเราได้ชื่นใจและก็มั่นใจว่าขยะที่เราคัดแยกแล้วเนี่ยจะไม่ถูกนำกลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่งครับผม
อ่าได้ครับได้ครับก็อยากจะรณรงค์นะครับให้ทุกคนเนี่ยคัดแยกขยะนะครับทิ้งให้ถูกที่ถูกถังคือในเชิงของ
ครับ
SCG เองเนี่ยจะเข้ามาบริหารจัดการเรื่องพวกของขยะที่เกิดขึ้นเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านของเราด้วยนะครับ ขอบคุณพี่เบสกับพี่บอยมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยโบเชื่อว่าโลกของเราจะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่โบและรายการบ้านและสวนสรรหามาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณนิตยสารบ้านและสวนรู My Home เสื้อผ้าพิธีกรนะครับ และก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ บ้านและสวนสวยๆ ที่ให้เราได้เยี่ยมชมวันนี้